สวัสดีค่ะน้อง ๆ ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รังสิตวันนี้มีข่าวดีสุดพิเศษมาฝาก พร้อมแนะนำหนังแอนิเมชันสุดมันที่ห้ามพลาด น้อง ๆ คนไหนที่ยังไม่มีบัตร MGen Kids รีบสมัครกันเลย เพราะตอนนี้สมัครฟรีถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ สมัครง่ายไม่มีค่าใช้จ่าย รับสิทธิพิเศษ ราคาตั๋วหนังสุดคุ้ม ส่วนลดป๊อปคอร์นและเครื่องดื่ม โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะสมาชิก สมัครได้ที่เคาน์เตอร์ MGen ที่เมเจอร์รังสิตนะคะ และสำหรับหนังที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ บอกเลยว่าสายแอนิเมชันห้ามพลาด นั่นก็คือนาจา2แอคชั่นจัดเต็ม สนุกซึ้งมันครบรส ภาพสวยอลังการ คอแอนิเมชันต้องดู แล้วนาจาจะสามารถก้าวข้ามโชคชะตาของตัวเองได้หรือไม่ ต้องไปลุ้นกันในโรงภาพยนตร์นะคะ อย่าลืม MGen Kids สมัครฟรีถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้น แล้วมาสนุกกับนาจา 2 ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รังสิตกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์และติดตาม TikTok เมเจอร์รังสิตไว้ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย